สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ วันเพ็นเทคอสต์ อาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2025 มาร่วมเฉลิมฉลองวันครบรอบ 1,995 ปี ที่สวรรค์ได้ลงมาตั้งอยู่ในใจของคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ วันเพ็นเทคอสต์คือ วันสถาปนาสวรรค์ของพระเจ้าบนโลกนี้ วันที่สวรรค์ของพระเจ้าที่ตามนุษย์มองไม่เห็น ได้ลงมาตั้งอยู่บนโลกนี้แล้ว ตามประเพณีชาวยิวโบราณหลายพันปีก่อน วันเพ็นเทคอสต์ถือเป็นเทศกาลใหญ่ในปฏิทินของชาวยิว เป็นเทศกาลขอบคุณพระเจ้าสำหรับพืชผลที่เก็บเกี่ยวได้ โดยชาวยิวจะนำพืชผลแรกที่เก็บเกี่ยวได้ในฤดูกาลนั้น มอบถวายแด่พระเจ้า เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับพื้นแผ่นดินและผลิตผลอันเป็นของประทานจากพระเจ้า คำว่าเพ็นเทคอสต์มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกที่แปลว่า 50 วันเพ็นเทคอสต์ตามพระคัมภีร์เดิมก็คือวันที่ 50 นับจากวันปัสกาหรือ Passover ซึ่งเป็นวันที่ชาวยิวได้รับการช่วยเหลือให้อพยพออกมาจากการเป็นทาสที่ประเทศอียิปต์ เป็นภาพที่พระเจ้าได้ให้เราเล็งเห็นฝ่ายวิญญาณเกี่ยวกับการช่วยเหลือมนุษยชาติให้อพยพออกมาเป็นอิสระจากการเป็นทาสของความบาปและความตายในอาดัม ส่วนในพระคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่ในสมัยที่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น วันเพ็นเทคอสต์ก็คือการระลึกถึงวันที่พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มาอยู่กับมวลมนุษยชาติตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่อดีตหลายพันปี คือในวันที่ 50 นับจากวันที่พระเยซูเป็นขึ้นจากตาย วันที่ 50 นับจากวันอีสเตอร์ และวันเพ็นเทคอสต์ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของคริสตจักร คือผู้เชื่อพระเยซูทั้งหลายที่เริ่มต้นเก็บเกี่ยวทุ่งนาฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าในโลกนี้ โดยการประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์ออกไปทั่วโลก วันเพ็นเทคอสต์ถือเป็นเทศกาลใหญ่ประจำปีของปฏิทินชาวยิวที่มีการเฉลิมฉลองกันใหญ่โต สำหรับคริสตจักรของพระเจ้าคือคริสเตียนหรือผู้เชื่อ ถ้าได้ทราบความหมายที่แท้จริงของวันเพ็นเทคอสต์แล้ว เราก็จะทราบว่ามีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าวันเทศกาลอื่นๆที่เราเฉลิมฉลองกัน เช่นวันอีสเตอร์หรือวันคริสต์มาส เพราะวันเพ็นเทคอสต์สำหรับคริสเตียนก็คือ วันสถาปนาสวรรค์ของพระเจ้าบนโลกใบนี้ ก็คือวันที่สวรรค์ของพระเจ้าที่ตามนุษย์มองไม่เห็นได้ลงมาตั้งอยู่บนโลกนี้แล้วทางฝ่ายวิญญาณ และเป็นวันที่ประตูสวรรค์เริ่มเปิดรับมนุษย์ทุกคนบนโลกให้เข้าไปอาศัยอยู่กับพระเจ้า ผู้บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ตราบนิรันดร์ และเป็นวันแรกที่พระวิญญาณของพระคริสต์เข้ามาสถิตอยู่ด้วยกันกับมนุษย์ ในร่างกายของมนุษย์ที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่19ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง ในพระธรรมโคโลสีบทที่1ข้อที่26ถึง27ได้บอกว่า คือข้อความล้ำลึกซึ่งซ่อนเร้นอยู่หลายยุคและหลายชั่วอายุนั้น บัดนี้ได้ทรงโปรดให้เป็นที่ประจักษ์แก่ธรรมิกชนของพระองค์แล้ว พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่า ในหมู่คนต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวยิวนั้น อะไรเป็นความมั่งคั่ง แห่งข้อล้ำลึกนี้ คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่าน อันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2025 ที่จะถึงนี้ ทำตัวให้ว่างนะครับ เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองวันครบรอบ 1,995 ปี ที่สวรรค์ลงมาตั้งอยู่ในใจของคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ วันที่พระคริสต์เริ่มต้นมาสถิตอยู่ในเรา คริสเตียนผู้เชื่อซึ่งเป็นคริสตจักรเป็นวิหารของพระองค์ ซึ่งเป็นความหวังแห่งเกียรติสิริของเราทั้งหลายผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ และมาร่วมเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรอภิสุทธิสถาน Holy of Holies ครบรอบ 32 ปีด้วยอีกต่างหาก พระเจ้าอวยพรครับ อาเมน